สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่มุมหนึ่งของบ้านเราเองนะคะก็ได้ค่ะอยู่ในบ้านเราเองแต่ต้นคลิปละซึ่งทุกคนเห็นนี่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอเนี่ยไอมิงมิงเนี่ย ก็นั่นเลยค่ะนี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเรานะคะ อ๋อเนี่ยเราไม่ได้ทานะทุกคนเราติดสติกเกอร์นะทุกคนอย่าดราม่าใส่เราเลยนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่มุมหนึ่งของบ้านเราเองนะคะ ก็นั่นเลยค่ะอยู่ในบ้านเราเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปทัวร์อีกมุมหนึ่งของบ้าน ซึ่งเป็นมุมที่เราโปรดปรานมากที่สุดในบ้านรองจาก my bedroom นะคะรองจากห้องนอนของเราเองนะคะ ซึ่งมุมนั้นก็เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากนี่เลย เป็นมุมทำการบ้านของเราเองนะคะ หรือมุมทำงานทำอะไรต่างๆนั่นเลยค่ะ เราเชื่อว่า 99.99% หรือทุกบ้านเลยก็ต้องมีมุมนี้นะคะ ถ้าใครที่มีลูกมีหลานหรือคนที่ทำงานต่างๆนะคะ ก็ต้องมีมุมนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็คือความเยอะความ น้อยของเอกสารก็ขึ้นอยู่กับงานที่ทำนะคะ ซึ่งของเราก็แบบ ถ้าไม่จัดเลยก็ เยอะมากๆจะเป็นยังไงนั้นจะมีของเยอะ หรือ รกมากแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปละ ทุกคนเห็นนี่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอเนี่ยไอมิงมิงเนี่ยนี่คือเราเอง
What?
ทุกคนดูนี่แล้วคือดูนี่ แม่บอกว่าตอนเด็กๆน่ารักมากแล้วคือมาดูตอนนี้คือนั่นแหละค่ะแม่ก็บอกว่าไม่น่าโตเลย ไม่น่าโตเลย ไม่น่าโตเลย ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คือพาเราไปดูมุมที่เราจะพาไปทัวร์กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เดินเดินมานะคะ แล้วก็มาโผล่กันอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเราเองนะคะ อธิบายนิดนึงว่าห้องนอนกับห้องนอนกับมุมทำงานนะคะ จะอยู่แยกกันนะคะ แม่ให้เหตุผลว่าอยากให้มันเป็นระเบียบนะคะ ห้องนอนก็เอาไว้นอนอย่างเดียวนะคะ ห้องทำงานก็เอาไว้ทำงานนะคะ ก็ขออนุญาตไม่ อัดคลิประหว่างที่เดินมาจากอีกห้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่เราอยู่ด้วย แล้วก็ห้องเมื่อต้นคลิปอะค่ะ จะเป็นห้อง แต่งตัวแล้วก็ห้องแต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะมีชุดรายเยอะมากๆนะคะ ก็เดินมาก็จะนี่เลยมาโผล่กันที่มุมนี้นะคะ แสงอาจจะแบบเยอะมากๆเพราะเราเปิดหน้าต่างไว้ ฝนมันตกอะทุกคนมันก็เลยแบบมืดก็เลยแบบต้องเปิดไฟ มันก็เลยขาวแบบแปลกๆนะคะ ก็นั่นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเรานะคะ นี่ก็จะเป็น ที่เก็บอุปกรณ์ everything นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนผ้าม่านก็จะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราขออนุญาตไปปรับมุมกล้องนิดนึงแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนมุมทำงานของเราก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเรานะคะ ส่วนที่เก็บอุปกรณ์ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ ปรินเตอร์นะคะ เราจะใช้ยี่ห้อ Brother นะคะ T300 ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสายทั้งโน้ตบุ๊กเครื่องปริ้นแล้วก็เป็นiPad นะคะ รกมากๆตรงนี้ อันนี้ทุกคนเราซื้อมาผิด มันเป็นกระดาษแบบ มัน มันไม่ใช่ A4 หรือมันเป็น A4 วะทุกคน คือมันจะยาวกว่ากระดาษ A4 แต่มันไม่ใช่ A3 นะ A4 เราก็ใช้เหลือแค่นี้แล้ว อ๋อ เล็บเนี่ยเราไม่ได้ทานะทุกคน เราติดสติกเกอร์นะทุกคนอย่าดราม่าใส่เรา แล้วก็อันนี้ถัดมาชั้นล่างก็จะเป็นพวก อาร์ตนิดนึงนะคะ ก็จะมีเป็นพวกสีนะคะ จะเป็นแบบไว้ทำงานประดิษฐ์ด้วย มาข้างล่างอันนี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็แบบมีเป็นพวกสมุดหนังสือนะคะ เยอะมากๆเลย อันนี้แล้วก็ไว้วางโน้ตบุ๊กนะคะ เวลาแบบเรามาปิ้งงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบสายเครื่องปิ้นอะสายเนี้ยทุกคนมันยาวไม่พอที่จะเชื่อมไปถึงโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เลยทุกคนมันแบบ so cute มากๆ so cute ทุกคนรู้ป่ะว่าแบบเราชอบไอดอลเกาหลีมากๆ แล้วก็อันนี้มีเป็นแบบดาราจีนด้วยทุกคน คนนี้คือเสี่ยวจ้าน เสี่ยวจ้าน คนนี้คือหวังอี้ป๋อ น่ารักมากๆ ก็ถัดมาชั้นล่างก็จะเป็นแบบพวก ก็ยังมีก็เซเว่นอยู่นะ แล้วก็มีพี่กราฟคณาวุฒินะคะโผล่มานิดนึง แล้วก็เป็นแบบอันนี้เขาไว้ใช้สำหรับแบบ มันเป็นปอกปากกาทุกคนเวลาแบบเราปวดนิ้วอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยได้นะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ได้ของขวัญตอนเราอยู่ม.1 นะคะ เพื่อนเอามาให้ตอนวันเกิดนะคะ ก็จะมีสกุชชี่ อันนี้แม่ก็ซื้อมาให้ด้วย มันนิ่มมากๆเลยทุกคน อันนี้คือน่ารักมากๆเลย สกุชชี่ มันก็คือฟองน้ำดีๆนี่เอง อันนี้ก็เป็นเครือสมุดหนังสือนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตเยอะมากๆเลย
อีก
โต๊ะไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่โต๊ะ อันนี้เป็นลิ้นชัก
What?
ก็จะมีอูคูเลเล่นะคะ ก็อันนี้ก็ดีดได้ปกตินะคะ เราเคยทำสายมันขาดด้วย ก็ไปเปลี่ยนมาแล้ว แพงมากๆ นั่นเลยค่ะทุกคนเมื่อก่อนเราชอบสีชมพูนะคะ ก็เลยซื้อสีชมพูมาแต่ตอนนี้เราไม่ได้ชอบสีชมพูแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูป แสงมันเยอะมันไม่ค่อยเห็นนี่เห็นหรือยัง อันนี้เพื่อนเราวาดให้นะคะนี่บายเฟเป็นของขวัญปัจฉิมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไม่เปิดในลิ้นชักนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ถัดมาก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานของเราแล้ว อุ๊ยทำไมไม่โฟกัส นี่เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่มุมนี้ มุมนี้ก็คือ so cute มากๆ ถึงเราจะไม่ได้ชอบสีชมพูแล้วก็ตามนะคะ เมื่อก่อนคือเราบ้าสีชมพูมากเลย อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ ก็คือจะห้อยน้องคิตตี้เอาไว้ด้วย น่ารักมากๆเลย อันนี้คือเพื่อนเราให้นะคะ เปิดมาก็จะเจอ ก็เซเว่นอีกแล้ว ก็จะไว้เก็บพวกกระจิตริดต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกเอกสารต่างๆที่เรายังไม่ได้แกะเลย นะคะ พอปิดปุ๊บหันมา ก็จะเจอพวก หนังสือที่เราเรียนตอนมหาลัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าเก็บดินสอคู่ใจของเรานะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นแอลกอฮอล์อะไรทุกคน เรามาดูกันที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ก็จะมีประมาณ 4-5 เล่ม แล้วก็เป็นแฟ้ม อันนี้แฟ้มเนี้ยเราได้ตอนปัจฉิมนะคะ น้องรหัสเราให้ ก็เราจะไม่ได้นะว่าใครให้บ้างนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็ได้เป็นของขวัญวันเกิดเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะแม่เราซื้อมาให้ ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ต สมุดโน้ตต่างๆนะคะ อันนี้เป็นของขวัญปัจฉิมนะคะ ก็เห็นว่ามันแบบเข้ากับธีมนี้ดีก็เลยเอามาตั้งด้วย อันนี้ก็เหมือนกันเป็นของขวัญปัจฉิม นะคะ เป็นดอกไม้ก็เหี่ยวหมดแล้ว ก็จะเป็นไม่มีอะไรทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเมาส์อีกหนึ่งเมาส์นะคะ ก็คือพ่อซื้อมาให้พ่อไม่รู้ว่าเรามีแล้ว ก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งอันนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นพวกเดโคลัช อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ติดเล็บนั่นเอง ก็อยู่ที่นิ้วของเรานะคะ อย่าดราม่านะทุกคน ขอร้อง อันนี้เป็น ลิควิดแบบแห้งแบบเทปนะทุกคน ก็มีหลายอันมากๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะคะ แล้วก็เป็นพวกปากกาต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ไฮไลท์นั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นคูปอง เยอะมากๆ ดู เยอะมากๆ เยอะมากๆ อันนี้เป็นบัตร อนุญาตให้ดูแค่นี้พอ <laughs> เป็นบัตรประจำตัวนักเรียนของเราเองนะคะ เราตอนมาไปเราขึ้นโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษานะคะทุกคน ก็อันนี้ ดาวมาจากไหน อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ปากกาไฮไลท์นะคะ ก็จะมี2ชั้น ถัดมาตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวค่อยหยิบนะ อันนี้จะเป็นดินสอ EE นะคะ ตอนเราจะใช้ไปแข่งวาดภาพวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้รางวัลมาด้วย อ้อลืมให้ดูด้านล่าง นี่ <laughs> มันเอาไว้แขวนอย่างนี้ด้วยทุกคน น่ารักมากๆ นี่จะเป็นแว่น น้องซื้อมาให้นะคะ เราเป็นลูกคนเดียวนะ ถ้าพูดถึงน้องก็คงหมายถึงลูกพี่ลูกน้องนะคะ ข้างในนั้นก็จะ อันนี้คือลุงเราซื้อให้นะคะ อันนั้นก็มีสมุดโน้ตนะคะ แว่นแล้วก็มี2กล่องนะคะ จะเป็นแว่น กรองแสงนะคะ เราไม่ได้สายตาสั้น ถัดมานะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปเราอาจารย์ให้วันปัจฉิมนะคะ ก็จะมีเพื่อนทั้งห้องเลย แต่ว่า เอาออกมาไม่ได้ ถ้าเลื่อนอันนี้ออกมามันคงจะตกด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นลิ้นชักใส่พวกสารพัดสิ่งนะคะ กบเรา เหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นเครื่องคิดเลขนะคะ ของคาซิโอ อันนี้ มันน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นพี่มิว คนนี้คือพี่มิวนะคะ ส่วนข้างบนนั่นคือพี่กัฟ อันนี้พี่กัฟ อันนี้พี่แบมแบมก็เซเว่นนะคะ อันนี้ พี่ปอกับพี่เสี่ยวจานนะคะ สีขาวนี่คืออีปอ สีดำนี่คือเสี่ยวจาน อันนี้คือพี่บี <laughs> อันนี้คือเราเองนะคะ รูปตอนที่เราเดินขบวนพาเหรดนะคะ ก็จะใส่ชุดแล้วก็ใส่มงกุฎนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด นี่น่ารักมากๆเลย ทุกคนคือแบบเวลาเครียดๆทำงานเครียดๆใช่ปะ แล้วก็หันมาเจออันเนี้ยมันจะช่วย ให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น อาจจะเฉพาะเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้คือเท็ดดี้ของเราเอง เราไปขโมยมาจากมิสเตอร์บีน <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ของแม่นะคะ แล้วเราก็ไปขโมยมา ส่วนอันนี้เราเรียกมันว่าน้องหมีกระปุกนะคะ มันคือกระปุกออมสิน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ไม้บรรทัด นะคะ ไม้บรรทัดเยอะมากๆ นี่ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเราได้ตอนวันเกิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Apple Pencil ซึ่งเราทำฝามันหาย แล้วก็เลยต้องเอามาเก็บอย่างนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปากกาไฮไลท์เหมือนกัน ส่วนโต๊ะทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นกระจกนะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงปะ มันเป็นกระจกนะ ก็จะแบบทนุถนอมมันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น iPad ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ สติกเกอร์นี้ เพราะว่าแม่บอกว่าติดทำไมติดแล้วมันดูแบบไม่มีราคา เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วคือดูนี่ อันนี้คือลิปสติก เองนะคะ ก็แบบ มันเก่ามากๆเลยอะ คือที่จริงอะมันมีอีกเคสอันนึงไหมทุกคน มันเป็นสีดำแล้วทีนี้คือ อันนู้นอะมันเหมือนกับว่ามันเก่าแล้ว คือเราซื้อมาประมาณ 1,800 บาทหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ มันก็เป็นของดีนั่นแหละทุกคนแต่เรา มันหนักอะแล้วแบบเราขี้เกียจพามันหนัก แล้วก็เลยเปลี่ยนมาสั่งใน Lazada อันนี้ก็100กว่าๆนะคะ <laughs> สภาพก็คือประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะสติกเกอร์นี้กันแล้วมาดูว่าหลังจากแกะแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง มัน ที่เห็นในนี้คือเราเองใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ ทุกคน <laughs> มันดูดีกว่าเดิมปะเหมือนที่แม่เราบอกปะ อันนี้เราใช้เป็น iPad Air 2019 นะคะ ก็ ซื้อมาในราคาเกือบจะ 30,000 นะคะ รวมทั้งหมดทั้งฟิล์มทั้ง เคสทั้ง Apple Pencil แล้วนะคะ ดูดีขึ้นปะ <laughs> ไม่ชินเลยอ่ะ นี่แหละทุกคนก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราถอด แกะเมื่อตะกี้นะคะ ก็อาจจะแบบเอาไม่ได้เอาไปทิ้งนะ อาจจะแบบไปแปะ ที่ไหนสักที่ นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาจบคลิปกันดีกว่า
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่เราทำอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดข้อผิดพลาด อย่างไรนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีโอกาสหน้าได้ทำคลิปอะไรอย่างนี้อีกนะคะ เราก็จะนำคำติชมของทุกคนนะคะ ไปปรับใช้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน